นารูโตะ เนจิ และลีสังเกตเห็นพายุกำลังจะมา จึงรีบรวบรวมไม้แล้วกลับไปที่ร้านแกงกะหรี่ ไรกะที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมามองหน้าคาราชิที่กลัวจนลวนลาน แล้วเขาก็เห็นร่างที่ไร้ชีวิตของรันมารุ จึงถามคาราชิว่านายทำอะไรกับรันมารุ คาราชิจึงเล่าว่ารันมารุสังเวยชีวิตตัวเองเพื่อฟื้นคืนชีพไรกะ ตามคำสั่งของเนจิ เท็นเท็นไล่ตามทั้งสองคนมา ไรกะฟื้นคืนชีพแล้ว เธอจะต้องหยุดเขาให้ได้ เทนเทนโจมตีไรกะ รัดเขาเอาไว้ด้วยโซ่ แต่สายฟ้าของไรกะมันทำให้โซ่ขาดและโจมตีเทนเทนกลับมา ไรกะเข้ามาโจมตีเทนเทน เธอหลบได้แล้วใช้ไม้พลองจิ้มไปที่เท้าไรกะ จากนั้นก็โจมตีเป็นชุด จนปลดอาวุธไรกะออกมาได้ แต่อาวุธอีกอันของไรกะได้ทำลายไม้พลองของเทนเทนที่มาพร้อมกับพลังสายฟ้า เทนเทนพ่ายแพ้ ไรกะไปถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคาราชิ เขาโทษว่าคนผิดคือพวกโคโนฮะ ไรกะจึงสั่งให้คาราชิไปพาตัวพวกมันมา เมื่อเทนเทนได้สติลุกขึ้นมา ไรกะกับคาราชิไม่อยู่แล้ว เธอจึงเข้ามาดูรันมารุที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงแบกรันมารุพามาพักฟื้นที่กระท่อม พวกนารูโตะกำลังซ่อมแซมร้านแกงกะหรี่ให้แข็งแรงรับมือกับพายุที่กำลังจะมาถึง คาราชิก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาบอกว่าเทนเทนตกหน้าผาไปที่ช่องเขาสายฟ้า เนจินำลีกับนารูโตะไปช่วยเทนเทนทันที ที่ช่องเขาสายฟ้าไรกะได้รอทั้ง3คนอยู่ที่นี่แล้ว แต่คราวนี้พลังของไรกะต่างจากครั้งที่แล้วลิบลับ การโจมตีในตอนนั้นคือสายฟ้าที่ใช้จักระสร้างขึ้นมา แต่ครั้งนี้คือสายฟ้าของจริง ถูกใช้เป็นพลังงาน ถ้าสามารถรับพลังจากธรรมชาติได้ พลังก็จะไม่มีขีดจำกัด ซึ่งต่างกันกับจักระ เนจิใช้เนตรสีขาวตรวจหาจุดอ่อน เขาก็สั่งนารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่าง ไรกะก็ใช้สายฟ้าโจมตีร่างเงาของนารูโตะพุ่งเข้าไปจนประชิดตัวไรกะ เนจิที่อยู่ข้างหลังก็ใช้มวยอ่อนโจมตี แต่ก็ถูกสายฟ้าโจมตีสกอน รวมถึงนารูโตะด้วย คราวนี้เหลือลีเขาหยิบที่ถ่วงน้ำหนักที่เท้าออก ผมโกรธแล้วนะครับ คาราชิพาคุณแม่หนีออกจากที่นี่ที่ไม่ยอมหนีไปด้วย เทนเทนก็กลับมา คุณยายซังโชก็ได้รู้ความจริง เทนเทนเช็ดตัวให้รันมารุ คุณยายก็ทำแกงกะหรี่มาให้รันมารุทาน นี่คือแกงกะหรี่แห่งชีวิต เทนเทนก็ป้อนใส่ปากรันมารุ เขาก็ลุกขึ้นมาซอยจนหมดจาน นี่คือความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ไงล่ะ รันมารุอยากให้ไรกะได้กินแกงกะหรี่นี้ด้วย ที่สนามรบเนจิกับนารูโตะยังคงสลบ ลีโดนสายฟ้าฟาดเข้าไป แต่เขายังคงยืนหยัดเผชิญหน้ากับไรกะ แล้วตอนนี้ก็จบลง